ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วมาพร้อมกับเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ แต่ใช่ว่าจะดีต่อสุขภาพเสมอไปนะคะ เพราะถ้าหากหักโหมเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายบาดเจ็บได้เหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ระยะหลังมาเนี้ยสังเกตไหมคะว่าเหล่าศิลปินดาราเนี่ยเขาหันมาฟิตออกกำลังกายกันเยอะเลยนะคะ แต่ว่าโอ้โหหลายต่อหลายคนเนี่ยก็หักโหมได้รับบาดเจ็บกันเลยก็มี ดาราหนุ่มๆที่คลั่งไคล้การเตะฟุตบอลในบ้านเราเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยนะคะ จึงไม่ต้องแปลกใจที่จะมีคนเจ็บตัวจากการเล่นกีฬาฟาดแข้งนี้ตลอด อย่างเมื่อกลางปีที่แล้วค่ะ ฟลุกจิระก็ต้องเคลียร์คิวงานเพื่อเตรียมขึ้นเขียงผ่าตัดรักษาอาการเอ็นเข่าฉีก หลังประสบอุบัติเหตุระหว่างเตะบอลกับเพื่อนๆ เช่นเดียวกับโป๊ปธนวัฒน์ที่เอ็นเข่าขวาอักเสบจากการเล่นกีฬาฟุตบอล แต่โชคดีค่ะไม่ถึงกับต้องให้คุณหมอลงมีดผ่าตัด แค่กินยาไปเรื่อยๆแทนแต่ผลจากการบาดเจ็บครั้งนั้นก็ส่งผลกระทบต่องานค่ะทำให้เขาต้องงดเล่นบทบู๊ไปพักใหญ่เลย ด้านนักแสดงหนุ่มเขตธาราเขตก็เสียหลักล้มในศึกฟาดแข้งนัดหนึ่งส่งผลให้เข่าขวาซึ่งมีปัญหาอยู่แล้วเจ็บหนักเข้าไปอีก คุณหมอจึงให้พักการเล่นฟุตบอลและทำกายภาพบำบัดอยู่พักใหญ่เลย ฟากนางเอกผิวเข้มปูปรยา นอกจากขยันเข้าฟิตเนสช่วงนี้ยังหันไปเอาดีกับการวิ่งมาราธอนค่ะ ก็ลงทุนตื่นมาซ้อมวิ่งตั้งแต่ตี 4ทุกๆเช้า เพื่อลงแข่งขันในรายการหนึ่ง ซึ่งมีระยะทาง 42 กิโลเมตร แต่ระหว่างแข่งขันค่ะ เธอกลับรู้สึกเจ็บขาขวาเหมือนมีมีดแหลมๆแทงอยู่ตลอดเวลา แถมยังเป็นตะคริวขึ้นมาซะงั้น ก็ยังกัดฟันวิ่งจนถึงเส้นชัย ก่อนจะตรงดิ่งไปหาหมอเพื่อทำกายภาพบำบัด ส่วนนางแบบสาวโยยศวดีที่หันมาเอาจริงเอาจังกับการวิ่งมาราธอนกับเขาเหมือนกัน ก็เตรียมบินไปแข่งวิ่งมาราธอนในงานโตเกียวมาราธอน 2016 ที่ญี่ปุ่น ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ก็โหมซ้อมวิ่งซะจนเกิดอาการกระดูกขาขวาร้าว จนต้องหยุดซ้อมชั่วคราวเพื่อพักรักษาขาให้หายดีซะก่อน และเมื่อ 5 ปีก่อนค่ะหลายคนยังคงไม่ลืมกับอุบัติเหตุที่คุณแม่ยังสาวปิ่นเกตมณี ซึ่งเล่นกีฬาขี่ม้ามาตั้งแต่เด็กประสบอุบัติเหตุตกม้าจนหวิดพิการเกือบเดินไม่ได้ตลอดชีวิต และเธอต้องผ่าตัดปลูกถ่ายกระดูกสะโพกซีกซ้ายใหม่ และพักรักษาตัวอยู่นานกว่าครึ่งปีกว่าจะกลับมาเดินได้อีกครั้ง จะว่าไปแป๋วเองก็เหมือนกันเมื่อก่อนนี่เล่นโรลเลอร์เบลดค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ ล้มแขนหักกระดูกหักไป3ท่อนเนี่ยยังทิ้งแผลผ่าตัดไว้เลย ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ไม่ว่าเราจะเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันดูผาดโผนอะไรมากก็ต้องระวังกันหน่อยของเนี้ยมันพลาดกันได้
เรื่องการออกกำลังกายก็ต้องเดินสายกลางเหมือนกันนะคะ มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีขอแต่แบบพอดีพอดีก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ